สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็ไปเก็บเห็ดเผาะเห็ดถอบมานะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็พอได้อยู่นะคะ ได้ 2 กิโลเนาะ เห็ดอ่อนๆ เลยนะคะทุกคน เอามาชั่งดูแล้วได้ 2 กิโลพอดีนะคะ พี่น้องจ๋า ไปหาเห็ดก็ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ว่ามันหายากนะคะ กูรูไปตั้งแต่ 10 โมงเนาะ 10 โมงเช้าเนาะ ตอนนี้กลับมาก็บ่าย 3 โมงกว่าแล้วนะคะทุกคน ได้แค่ 2 โลนะคะทุกคน แต่ก็ยังดีนะที่ได้กินนะคะ ทั้งสนุก แล้วก็ทั้งเหนื่อยนะคะ เราไปหาเห็ดเนี่ย มีแต่เห็ดสวยๆ เดี๋ยวกูรูก็จะเอาแกงส้มใส่ผักติ้ว แกงส้มใส่ผักติ้ว แกงส้มใส่ ถ้ามียอดเม่านะ ยอดมะเม่านะคะ ก็แกงใส่ยิ่งอร่อยนะคะ แต่เราไม่มียอดมะเม่าเนาะ เราก็จะแกงใส่ผักติ้วนะคะ แกงส้ม ลูกก็ใหญ่ๆ อยู่นะคะทุกคน มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ วันนี้ดีใจมากเลยได้ตั้ง 2 โลนะคะทุกคน ลูกกำลังอ่อนๆ เลย เห็ดเผาะเห็ดถอบ เอาทำอะไรกินก็อร่อยเนาะ ต้มจิ้มน้ำพริกข่าก็อร่อยนะคะทุกคน ตำน้ำพริกข่าแล้วก็เราก็เอาเข็มนะแทงเห็ดให้เป็นรูเป็นรู แล้วก็เอาไปต้มนะ ใส่เกลือให้เค็มนิดๆ ใส่รสดีหรือว่าชูรสลงไปนะคะ เอาไปกินกับน้ำพริกข่า จะอร่อยมากเลย มันจะออกเค็มนิดๆ อะไรอย่างเงี้ย ใครไม่เคยทำก็ลองทำดูนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเล็กๆ ของกูรูด้วยนะคะ กูรูจะเอาเห็ดไปแกงส้มผักติ้วนะคะ ก็จะแบ่งแกงใส่ไก่บ้านบ้างนะคะ แกงใส่ไก่บ้านก็อร่อยนะคะทุกคน ต้มจิ้มน้ำพริก ต้มเค็มก็อร่อยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ